6 กรกฎาคม 2566 ที่ลานกีฬาอเนกประสงค์สวนเฉลิมพระเกียรติร.9 อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยพิษสุนัขบ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
นวรขัตติยราชนารี
ในนามของ
ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน
สำนักงานเทศบาล รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง
โดยนายชาติชายยิ้มเครือปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรี
ที่ได้รับโอกาสในการที่ได้ และเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษและแมว
กล่าวรายงานว่าด้วยวันที่ 4 กรกฎาคมของทุกปี
ในเขตเทศบาลตำบลท่าใหม่
เป็นวันคล้ายวันประสูติศาสตราจารย์ดร.
ได้รับโอกาสในการรับบ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้โครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ในการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ และเพื่อเพิ่มความครอบคลุมในการผ่าตัดทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และเพื่อให้ประชาชนสามารถได้รับบริการ เข้าถึงจุดให้บริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีน ได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด ให้ประชาชนมีความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้า และสามารถเฝ้าระวังป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยง และดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโรคได้